สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนะคะ นางสาวกัญญมาศ สุขศานติ์ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะมาพบกับการทำม็อกเทลในสูตรของดิฉันเองค่ะ ในส่วนที่จะนำเสนอนะคะก็จะเป็น Blue Mix โซดาค่ะ ในส่วนแรกนะคะ เราก็จะมาแนะนำในส่วนของวัสดุอุปกรณ์กันนั่นเองค่ะ ในอุปกรณ์ตัวแรกของเรานะคะ โซดาค่ะ ในส่วนของโซดาวันนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นกินเตอร์ค่ะ กินเตอร์นะคะ ก็จะมีความพิเศษก็คือจะมีกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่ค่ะ ส่วนที่สองนะคะก็จะเป็นไซรัปค่ะ สามนะคะก็จะเป็นหัวเชื้อน้ำบลูฮาวายค่ะ สี่หัวเชื้อน้ำบลูเบอรี่ค่ะ แล้วก็ห้านะคะก็จะเป็นบลูเบอรี่สดค่ะ ค่ะ และลำดับแรกนะคะ เราก็จะทำการเทน้ำบลูเบอรี่ลงไปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการใส่น้ำหวานลงไปหรือว่าไซรัปนะคะ อันนี้นะคะแล้วแต่ลูกค้านะคะ กินหวานมากหวานน้อยนะคะ จากนั้นนะคะก็ทำการคนเบาๆนะคะ ให้เข้ากัน เสร็จขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะใส่น้ำแข็งนะคะ ในขั้นแรกนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะค่ะ เมื่อได้เป็นชั้นแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการใส่น้ำบลูฮาวายต่อค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะอัดน้ำแข็งลงไปอีกรอบค่ะ เมื่อได้อย่างนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการใส่โซดาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการตกแต่งนะคะ ด้วยกับบลูเบอร์รี่สดค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็สำหรับบลูมิกโซดานะคะ ก็ได้เสร็จอันเรียบร้อยค่ะ เราจะไปหาคนชิมกันค่ะ
กินได้เลยใช่ไหม
ได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นบลูฮาวายแล้วก็บลูเบอร์รี่ในส่วนของโซดาก็จะมีกลิ่นของสตรอเบอรี่ค่ะ อร่อยค่ะ เขารบกวนตอบคำสัมภาษณ์ได้หน่อยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ อร่อยค่ะ มันหวานแล้วก็มันซ่านิดๆมันลงตัวมันเย็น อร่อยดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ อันนี้ทานก่อนได้ค่ะ